ทีนี้ไปแลซ่อนชนผักส้มกันบางค่ะ เข้ารวมกับทรพ2นะคะช่วยเลื่อนลูกเรือประมงค่ะเทจมกลางอ่าวทะเลอ่าวไทยค่ะซึ่งมีผู้เสียชีวิตเนี่ย3รายแล้วก็สูญหายอีก1รายค่ะ และเมื่อวันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะโซนชนภาค2ค่ะได้รับแจ้งจากสมาคมประมงจังหวัดสงขลาว่ามีเหตุเรือสับสุนันเป็นเรืออ้วนครอบมึกขนาด 49.2 เซตันกรอสลูกเรือร่วมไตเรือเนี่ยจำนวน 5 คนค่ะเป็นคนไทย 3 คนกัมพูชา 2 คนเขาขอความช่วยเหลือนะเนื่องจากว่าเรือเนี่ยถูกคลื่นลมพัดกระหน่ำค่ะทำให้มีน้ำเข้าเรืออย่างรวดเร็วแล้วก็กำลังจะจมพลเรือโทจรัสเกียรติชัยพันธ์ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค2ก็เลยได้สั่งการค่ะให้ออกเรือเพื่อให้การช่วยเหลือและก็ค้นหาลูกเรือที่ประสบเหตุอยู่ในทะเลทันทีกระทั่งวันที่ 20 ธันวาคมนะก็ได้รับแจ้งจากนายสุรเดชนินอุบลนายกสมาคมประมงจังหวัดสงขลาว่าเรือโซรัตนาสิงห์สมุทร99ได้พบลูกเรือสับสุนันจำนวน4คนค่ะในจำนวนนี้เนี่ยรอดชีวิต1คนแล้วก็เสียชีวิตเหลว3คนนะคะบริเวณพิกัดแบริ่ง 085 ระยะ 9.9 ไมล์จากปากร่องสงขลาค่ะ
สอบถามไตเรือซอรัตนสิงห์สมุทรเก่าๆนะคะเล่าว่าคณะว่างอวนลอปูนะคะก็ได้พบกับกลุ่มลูกเรือดังกล่าวลอยอยู่ในน้ำจึงได้ช่วยขึ้นไว้บนเรือแล้วก็แจ้งไปยังสมาคมประมงในส่วนของสอนชนภาคที่2ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่2ก็ได้สั่งการให้เรือต่อ992พร้อมแพทย์โรงพยาบาลฐานทัพเรือสงขลาทัพเรือภาคที่2และก็เจ้าหน้าที่ศูนย์นเรนทรสงขลาออกไปรับเพื่อทำการช่วยเหลือและก็เดินทางลบมาเข้าฟังถึงท่าเทียบเรือทัพเรือภาคที่2เนี่ยเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 21 ธันวาคมนะคะ
ค่ะ
โดยบรรยากาศการนำร่างผู้เสียชีวิตลบขึ้นฟังเนี่ยเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะของญาติพี่น้องที่มารอรับจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการพิสูจน์ศพก่อนนำส่งโรงพยาบาลสำหรับผู้รอดชีวิต1รายค่ะได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเกาะยอทันทีนะคะทราบที่แล้วว่าเป็นลูกเรือชาวกัมพูชาและก็ยังต้องเร่งค้นหาอีก1รายที่ยังสูญหายไปเลยค่ะ
พฤศจิกายนนะครับแล้วก็กำหนดเข้าก็คือเขาวันที่เข้าวันที่19 ธันวา ทีเนี้ยในถามจากเรือที่เข้ามาด้วยกันเขาก็บอกว่าเรือหลายๆลำที่ออกไปก่อนเนี่ย พอรู้ว่าสภาพอากาศมีการแจ้งเตือนเนี่ยเขาพยายามจะกลับเข้าฝั่งนี่คือลำหนึ่งที่พยายามจะกลับเข้าฝั่งแต่มาไม่ถึงบ้านครับผมก็เกิดอุบัติเหตุได้ก่อนเรือที่มาใกล้ๆกันที่ได้รับวิทยุแจ้งเนี่ยเขาบอกว่าเรือเนี่ยดันคือวิ่งพลาดก็คือวิ่งเข้าไปในร่องคลื่นในช่วงเข้าร่องคลื่นแล้วคลื่นก็ซัดเข้าไปในตัวเรือแล้วก็เครื่องไฟฟ้าเขาดับเขาก็สูบน้ำออกไม่ได้แล้วก็ค่อยๆจมเขาก็ส่งสัญญาณวิทยุแจ้งมาว่าเขาอยู่พิกัดไหนแล้วก็ขอความช่วยเหลือก็เป็นเหตุที่เกิดขึ้นแต่ถามว่าเขาพยายามกลับบ้านครับตามแจ้งเตือนแต่ว่าเขามาไม่ทันครับผมก็ต้องเรียนว่าในลูกเรือตามที่แจ้งออกไปเนี่ยห้าท่านนะครับก็เสียชีวิต3ที่เข้ามาเนี่ย4ที่เจอนี่คือ4รอดชีวิต1ก็ยังสูญหายอีก1ก็คงจะต้องเป็นความพยายามที่ต้องดำเนินการค้นหาต่อไปอีกคนหนึ่งครับ
นี่นะคะเพราะฉะนั้นนะคะชาวประมงเนี่ยต้องติดตามพยากรณ์อากาศด้วยนะน้องด้าพอเราไม่รู้เลยเดี๋ยวว่าออกไปเดี๋ยวเกิดคลื่นลมซัดเข้ามาพายุกระหน่ำลาวนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะแต่ว่า
แต่ว่าพันธุ์พลือก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับญาติของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
อืม แต่ว่าเคสนี้คือเขาออกไปตั้งแต่เดือนที่แล้วนู่นนะคือตั้งแต่ยังไม่มีพายุนะคะทีนี้พอมีการแจ้งเตือนเขาก็พยายามเข้าฟังแต่ว่าไม่ทันอย่างที่บอกนั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ แต่ลบไม่ทัน